อะไรก็มีเยอะแยะกาแฟ
มีโดนัทด้วยเหรอ
มีทุกสิ่งอย่างเลยค่ะเดี๋ยวลองไปดูก็ได้
โดนัทไปดูโดนัทหน่อยไหม
ขนมเยอะมาก
ครับเดี๋ยวขอโดนัท
ไปเข้าไป
ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเดินทางลงใต้กันนะคะ ลงใต้ในประเทศเกาหลีใต้กันค่ะ จาก EP ที่แล้วนะคะ เราได้ทำการย้ายงานจากภาคกลางนะคะ ไปภาคใต้ ดูว่าระยะทางของภาคใต้ในประเทศเกาหลีจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง 5 ชั่วโมงค่ะทุกคน
ไม่ใช่ตลาดที่เกียรติ
เออ
กับระยะทาง
ของกินเยอะมาก
389 กิโลเมตรค่ะ
ชอบมากปั๊มนี้
ตอนนี้นะคะเราได้เดินทางกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ มาแวะปั๊มแรกกันค่ะทุกคน พี่เขาบอกว่าปั๊มนี้สวยมากๆเลยค่ะ
เยอะนะที่นั่งป้านาอาถึงจะออกแอว
ของกินเยอะด้วย แล้วก็มีดังกินโดนัทด้วยค่ะทุกคน สืบเนื่องมาจากวันนี้นะคะ น่าจะเป็นวันหยุดค่ะทุกคน รถเยอะมากๆเลย
นี่ครับกำลังออก กำลังจะออก
ต่างคนก็ต่างออกมาแอวกันค่ะ
มา
ไปค่ะ ไปร้านดังกินกันค่ะทุกคน
มาไหม
เอาอะไรบ้าง
ป้านี่ เออเอานี่อันนี้อัน เอาหลายอันได้ไหม เอา อันนี้ไหมอันนี้ก็น่ากิน
พอแล้วนะข้างบน
ครับ โอ้
อันไหนอ่ะ
มาไหน สองอัน มา
อะไรอีกป่ะ
อืม เอาอะไรดี
เอาไหมอันเนี้ย
เออใช่ใช่น่ากิน
ไปยัง
พอแล้ว
เราก็ซื้อดังกิ้นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆกันค่ะ ปั๊มนี้ประทับใจค่ะ ภาพวิวสวยของกินเพียบ ตอนนี้พวกเรานะคะก็ออกเดินทางกันต่อแล้วค่ะ
อยู่ในรถเวลามองเห็นปวดที่เป็นเรื่องอะนะ
รถติดมากๆเลยค่ะ ฝั่งทางโน้นนะคะ
เจออย่างนี้
ดีว่าฝั่งเรานะคะรถไม่ติด
ปวดหัวเลยครับ
เออ
กันค่ะ
เนี่ยพี่ชอบระบบเกาหลีเนี่ย เขาก็บอกหมดเนี่ยอีก17 โลมีปั๊มอีกละเนี่ย
ครับ
มันดีมากเลย
ผมว่าอินเทอร์เน็ตเขาเสถียรเนาะ
แม่นค่ะ
GPS ไทยเนี่ยพาผมเข้าป่าตั้งสามหน
แม่นพี่ก็เจอเพราะเมื่อก่อนพี่เป็นเซลล์เนาะ
ครับ
พี่คนขับรถเป็นคน
อ๋อ
งาน
เชียงใหม่ อู้คำเมืองน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นกันเองนะคะ friendly มากๆคุยเก่งมากค่ะทุกคน
จะไป พี่ขายรถ ทุกประเภทให้เทศบาลระยอง ต้องไปดีลงานให้เทศบาล
ตลอดระยะเวลาเดินทางนี่ไม่น่าเบื่อเลยค่ะหัวเราะกันตลอดทางเลย
ที่ ที่ดู
แถบทางนี้นะคะ
แล้ว
ทุกคนเต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์ภูเขา ทะเล แม่น้ำนะคะ ระหว่างทางเรานะคะก็หลับบ้างตื่นบ้างนะคะ
ระบบคอนโดเนี่ยเขาลูกค้า ถ้ามันหาง่ายมาก
ก็ถ้ามีวิวสวยๆเขาก็จะปลุกขึ้นมาดูค่ะ
แล้วไม่ต้องเข้ากระเป๋าตำรวจด้วย เขาส่งไปมาที่บ้านเราต้องโอนเข้าบัญชี
บรรยากาศสองฝั่งข้างทางเกาหลีก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนเกาหลีเขาจะไม่นิยมสร้างบ้านกันนะคะ เพราะที่ดินของเขาแพงมากๆเลยค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ที่คอนโดมากกว่าค่ะ และส่วนมากนะคะก็จะเป็นการเช่าตามอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็หมายถึงอพาร์ตเมนต์บ้านเรานี่เองค่ะทุกคน บางเถ้าแก่มีโรงงานเป็นของตัวเอง แต่บ้านพักหรือที่อยู่อาศัยก็เป็นคอนโดส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนมากที่เห็นกันสองฝั่งข้างทางก็จะเป็นเกี่ยวกับโกดัง โรงงาน ตู้คอนเทนเนอร์มากกว่าที่จะสร้างเป็นแบบบ้านกันค่ะ จากภาคกลางนะคะ อยู่ในแถบโซนในเมือง ผู้คนเยอะแยะ อยู่ในแถบโรงงานอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยโรงงานนะคะ ก็มาอยู่ทางโซนภาคใต้ เป็นเกาะนะคะทุกคนก็จะไม่แบบว่าฟู่ฟ้าอูอาเหมือนในภาคกลางค่ะ มุมนี้นะคะทุกคนน่าจะมีตำนานอยู่เหมือนกันค่ะ เป็นคนยืนถือดาบและมีเรืออยู่ข้างๆนะคะ ส่วนมุมนี้เป็นหอคอยค่ะทุกคนไว้ว่างๆจะพาไปแวะเที่ยวนะคะ จริงๆแล้วเราแวะกัน2ปั๊มนะคะ ปั๊มที่2รู้สึกเหมือนเราจะเพิ่งตื่นนอนค่ะทุกคน แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ไปซื้อของนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้เก็บภาพมาค่ะ ปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่ ข้ามฝั่งสะพานมาแล้วนะคะทุกคน คาดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ สองฝั่งข้างทางเต็มไปด้วยแม่น้ำทะเลค่ะ คาดว่าน่าจะอยู่ในเกาะจริงๆแหละ แทนแทนแทนถึงแล้วค่ะ วิวสวยจริงๆเลยค่ะ อยู่ติดทะเลด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคน มุมนี้เลยนะคะที่เราขับผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ สะพานตอนกลางคืนนะคะ น่าจะสวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวให้อะไรลงตัวสักนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวพอน้ำลดเราจะพาลงไปดูกันนะคะ ว่าที่หาดนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปูปลากุ้งหอยหรือเปล่า เดี๋ยวเรานะคะก็จะทำการย้ายของจากรถลงค่ะ ก็ยังทึ่งอยู่นะคะว่าขนมาหมดได้ยังไง พี่เขาก็กลับแล้วนะคะ ซาโมนิมใจดีมากๆ มายืนรอจ่ายค่ารถให้ค่ะ ความรู้สึกเหมือนมาเที่ยวนะคะเนี่ยทุกคนไม่ได้มาทำงานเลย อารมณ์แบบว่ามาพักบ้านตากอากาศที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ย จากนี้ก็จะทำการย้ายของเข้าห้องนอนกันนะคะ ไปดูข้างบนกันค่ะทุกคน มีห้องครัวนะคะ ห้องรับประทานอาหาร ห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนห้องนอนก็จะแยกนะคะ มีเครื่องซักผ้า นี่ห้องนอนเรา รวมๆถือว่าโอเคเลยค่ะทุกคน ในห้องนะคะก็จะประกอบไปด้วยมีแอร์ มีที่นอนนะคะ มีชั้นวางทีวี มีตู้เสื้อผ้านะคะให้2ตู้เลย แล้วก็คุณยายนะคะอาจุมม่าเตรียมผ้าห่มที่นอนไว้ให้เยอะเลยค่ะ ผ้าม่านนะคะ ข้างหลังผ้าม่านนี้ก็จะเป็นที่ทำงานของเราค่ะทุกคน นี่เปิดไปดูสักนิดนึงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ข้างในจะเป็นยังไง ทำงานแบบไหน ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยว EP หน้าจะมาบอกนะคะ ไปจัดของเข้าตู้กันค่ะ ไปเลย
ใส่ โอ้ เสื้อแขนยาว
จัดของกันไปได้ประมาณ 80% แล้วนะคะทุกคน กว่าจะเข้าที่เข้าทางนะคะ ก็เล่นเอามืดซะแล้วค่ะ ตอนนี้เราไปลองครัวใหม่กันค่ะ หิวแล้ว
เมื่อกี้ไม่ใช่
ผัดขิงค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ แสงไฟจากสะพานเริ่มมาแล้วค่ะ เพื่อนๆสังเกตหอคอยกันนะคะ หอคอยอยู่มุมขวามือ เขาจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง แล้วก็จากสีแดงเป็นสีเขียวสวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้าในยามค่ำคืนของที่นี่ดาวเยอะมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วก็นึกถึงบ้านเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ